ที่น่าสนใจกันเลยนะครับ ก็มีรายงานจากแมตต์ลอครับบอกว่าท็อดโบลี่เนี่ยกำลังทำหน้าที่ประธานสโมสรแบบดั้งเดิม ที่เน้นไปเรื่องการอัปเกรดสนามและการสร้างความสัมพันธ์กับบุคคลอื่นๆทั่วยุโรป ในขณะที่เบดัตเอ็กบาลีแล้วก็เคลียร์เลคแคปิตอลเนี่ยจะทำหน้าที่ตัดสินใจเรื่องด้านกีฬาเป็นหลักนะครับ นอกจากนี้ Financial Times เนี่ยบอกว่าเชลซีเนี่ยได้ระดมทุนประมาณ 403 ล้านปอนด์จาก RH Management ครับ ผู้จัดการสินทรัพย์สำรองซึ่งมีฐานอยู่ในสหรัฐ เนื่องจากเจ้าของเชลซีเนี่ยกำลังมองหาวิธีเพิ่มเงินทุนสำหรับสร้างสนามและโครงการอื่นๆเพิ่มเติมในสโมสรนะครับ ซึ่งแมตต์ลอก็บอกว่าการเพิ่มเงินสด 400 ล้านปอนด์ของ Ares Management เนี่ยให้กับเชลซีจะช่วยโครงการในการทำสนามซึ่งมีราคาสูงกว่า 1.5 พันล้าน รวมถึงการพัฒนาคอปแฮมใหม่และแผนอื่นๆอีกด้วยนะครับ ขณะเดียวกันครับแหล่งข่าวภายในในเชลซียืนยันว่าเงินลงทุนใหม่นี้เนี่ยจะไม่ถูกนำไปโปะในส่วนค่าใช้จ่ายที่จ่ายไปแล้ว แต่จะนำไปลงทุนในโครงการที่จะนำมาซึ่งโอกาสขายตั๋วได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วน ESPN เนี่ยก็รายงานบอกว่าแหล่งข่าวใกล้ชิดกับเจ้าของทีมเชลซียืนยันว่าสโมสรเนี่ยไม่มีปัญหาสภาพคล่องทางการเงินในระยะสั้น หรือไม่มีความกังวลเรื่องการละเมิดกฎ Financial Fair Play ของทางยูฟ่านะครับ ซึ่งแมตต์ลอก็ออกมายืนยันฮะบอกว่าเชลซีกำลังพิจารณาว่าจะพัฒนาปรับปรุงสแตมฟอร์ดบริดจ์ใหม่ หรือว่าจะพยายามย้ายสโมสรไปยังที่ตั้งใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูฮะว่าจะย้ายใหม่หรือว่าจะปรับปรุงหรือยังไงนะฮะ เดี๋ยวตุลาคมนี้ผมไปเยือนเดอะบริดจ์เนี่ยเดี๋ยวไปอัปเดตให้นะครับ ขณะเดียวกันครับก็มีภาพของอาร์มาโด โบรย่าครับลงซ้อมกับทีมชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งสื่ออย่าง London World รายงานว่าโบรย่าเนี่ยจะลงเล่นกับเชลซีชุดเล็กในตอนนี้ไปก่อนนะครับเพื่อเรียกความฟิตให้เต็มรูปแบบหลังจากเจ็บที่ ACL มาอย่างยาวนานนะครับ ขณะเดียวกันครับนาธานกิสซิ่งครับรายงานข่าวไม่ค่อยดีนะครับบอกว่าทางเบอร์โนเบเดชิลครับได้รับบาดเจ็บซ้ำอีกเล็กน้อยครับหลังจากพยายามเรียกความฟิตจากอาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับตอนนี้เขากลับมาซ้อมแยกเดี่ยวได้แล้วแต่ยังต้องลุ้นว่าจะลงซ้อมเต็มรูปแบบได้ไหมในสัปดาห์หน้า ขณะเดียวกันฮะนาธานกิสซิ่งรายงานบอกว่ามอยเซส ไคเซโดเนี่ยไม่ได้ลงฝึกซ้อมกับเชลซีในวันนี้นะครับ แล้วก็เลียมชูมี่ครับจาก The Athletic เนี่ยบอกว่าโปเชตติโน่เนี่ยให้ความสำคัญกับการมุ่งมั่นนะฮะในการเพิ่มบุคลิกภาพและความหลากหลายทางแท็กติกที่คอนนอร์ กาลาเกอร์แสดงให้เห็นในทีมนะครับ